สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมทัดคนเดิมนะครับผมแล้วอยู่กับรายการชีวิตติดหนัง New form กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งเป็นหนัง thriller เกี่ยวกับมนุษย์หมาป่านะครับผมออกมา ปี 2020 นี่เองนะครับผมเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ หนังเนี่ยมีชื่อว่า The Wolf of Snow Hollow นะครับผมHollow Hollow อะไรนั่นแหละครับเป็นหนังเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าที่เอามาบิดเล่านิดนึงนะครับผมก็เกี่ยวเป็นการเล่าออกมาในด้านของดราม่าซะส่วนใหญ่แทนนะเป็นดราม่าครอบครัวเกี่ยวกับตัวพระเอกเนี่ยเป็นเหมือนกับตำรวจ ทีมสืบสวนทีมหนึ่งในเมืองเล็กๆนะครับผมที่อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นคือมีแบบเหมือนมีสัตว์ประหลาดมีสัตว์ร้ายมาทำลายมีมาฆ่าคน ทุกวัน ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงหรือแบบนี้นะครับผมซึ่งพระเอกมันก็ต้อง มาหา คนร้ายหาตัวจริงให้เจอแล้วก็รับมือกับเรื่องนี้พระเอกก็ต้องมารับมือกับเรื่องนี้ให้จงได้นะครับผม เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่มีความโหดมากนะครับผมแล้วก็มีความ เขาเรียกว่ามีความตลกร้ายอยู่เยอะมากๆนะครับผมชอบมากความตลกร้ายในเรื่องนี้นะครับโอเค ผมจะมาบอก5เหตุผลของหนังเรื่องนี้นะครับว่าทำไมถึงควรไปดูนะครับผมแล้วค่อยมารีวิวกันสั้นๆตอนสุดท้ายตอนช่วงท้ายละกันนะโอเคไป
This is scary. It's new. I never saw a body like that.
There's going to be a lot of late nights and overtime because of the brutal murder that happened in town, and I didn't want to set up expectations that I can't keep.
Our expectations of you are very low.
Spans of the bites are gigantic, same as the distance of the paw prints.
It's a wolf. Or maybe it's a werewolf.
No, let me just make this perfectly clear. There is no such thing as werewolves. Our killer is a guy, and I'm going to find him, and I'm going to kill, and we're going to bring him to justice.
We have every reason to believe that this monster will show up again tonight. I won't ask you to pray with me because of the goddamn lawyers.
Where were you? Where were you? John! None of you talk to me at once, okay?
They're saying it's a wolf.
No, it's a man. When do I get to be right about something? Do your job! Do your job! I am begging you!
You want to be sheriff? How about we start acting like one?
โอเคครับข้อแรกนะก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกมากนะฮะสนุกมากโคตรเลยนะครับผม ปีหนังเป็นหนังที่คล้ายกับ Tucker and Dale ครับแต่ว่าเรื่องนี้มันมีความสำหรับผมเรื่องนี้น่ากลัวกว่าเพราะว่ามัน มีความตลกร้ายแต่ว่าในขณะเดียวกันที่มัน ตลกร้ายเนี่ยมันบางช่วงมันก็โคตรน่ากลัวเลยนะฮะมันบางช่วงแม่งโหดมากนะครับบางช่วงแม่งดูน่ากลัวสุดๆไปเลยนะครับผมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดเลยคือการเล่าเรื่องของเรื่องนี้แม่งมีเอกลักษณ์สูงมากนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ผมชอบการเล่าเรื่องของเรื่องนี้มาก เอกลักษณ์แม่ง สุดตีเลยอ่ะนึกออกว่าเขาใช้งานตัดต่ออะไรเข้า มาช่วยด้วยนะครับผม เข้ามาช่วยในการเล่าเรื่องซึ่งมันออกมาโคตรแบบดีโคตรเหมาะสมมากๆนะครับผมโคตรแบบ perfectly เลย <laughs> นึกออกมันดีมากนะครับผมโอเคข้อ2
Wait a minute.
ใครชอบหนังดราม่าเนี่ย จงไปดูนะครับผมเพราะว่าหนังเรื่องนี้ มันเป็นหนังเกี่ยวกับ werewolf ก็จริงแต่ว่า ประเด็นที่มันมีสอดแทรกเข้ามาในหนังเรื่อยๆเนี่ยก็คือดราม่าครอบครัวนะครับผมเกี่ยวกับตัวพระเอก ที่มีปัญหากับพ่อที่เป็นเหมือนแบบพ่อนี่เหมือนเคยเป็นวีรบุรุษของ หมู่บ้านเนี้ยนึกออกป่ะเป็นคนที่เหมือนเคยเป็นขาลุยมาก่อนแต่ว่า พอเขาเรียกว่าพอแก่ตัวลงหรืออะไรแบบนี้เหมือนแบบ ไม่ไหวหรืออะไรแบบนี้แต่ว่ายังคิดว่าตัวเองไหวอยู่ก็เลยเหมือนเป็นแบบ เป็นภาระให้ลูกมาคอยเป็นห่วงหรืออะไรแบบนี้นะครับผมแล้วซึ่งตัวพระเอกก็มีปัญหากับตัวลูกสาวอีกเพราะว่าเหมือนกับพระเอกมันหย่าร้างกันกับตัวภรรยานะครับผมแล้วพระเอกแล้ว ลูกสาวก็ไม่ค่อยสนิทกับตัวพระเอกเท่าไหร่นะครับผมเรียกได้ว่า ค่อนข้างจะมีปากเสียงกันบ่อยๆเลยแหละ จน เธอเติบโตกำลังจะเข้ามหาลัยแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะคืนดีกันได้หรืออะไรแบบนี้นะครับผมเรื่องดราม่าในเรื่องนี้ก็ถือว่า ทำถึงอยู่พอสมควรนะเพราะว่ามันมีผลต่อตัวพระเอกอยู่ค่อนข้างเยอะเลยแหละสำหรับเรื่องดราม่าครอบครัวทางทั้งสองทางนะครับทั้งทางของปู่แล้วก็ทางของลูกสาวนะครับผม โอเคข้อ3 ข้อ3นะครับก็คือ การตัดต่อเรื่องนี้เนี่ยการตัดต่อการดำเนินเรื่องนี้เนี่ยคือดีมากนะผมว่า คนทำงานตัดต่อ ก็ควรมาดูเหมือนกันนะเพราะว่าเรื่องนี้มันมีการตัดต่อ ที่คือผมชอบมากเลยการตัดต่อเรื่องนี้มันมีการแบบตัดสลับ เอาข้างหน้าเอาข้างหน้าของเหตุการณ์ ที่หนังมันเล่าอยู่อ่ะมาก่อนเอาเหตุการณ์ คือจะพูดยังไงดีวะ <laughs> เอาเป็นว่าไปดูกันเอาเองนะกันนะละกันนะครับผมเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่มีการตัดต่อแม่ง โดนใจผมมากอ่ะนึกออกว่ามันมีแล้วก็มันมีการใช้สกอร์เยอะ ใช้สกอร์ซาวด์แทร็กเยอะมากๆนะครับผมแต่ว่าการตัดต่อมันมีผลต่อการเล่าเรื่องไงเนอะ มันคือเอ้ย นักตัดต่อเรื่องนี้แม่งเก่งจริงๆนะเว้ยแล้วผมรู้สึกว่า เขาใช้เพลงได้อย่างเหมาะสมมากอะนึกออกปะเพลง ตอนไหนที่มันควรน่ากลัวเขาก็ทำให้มันน่ากลัวตอนไหนที่มันตลกตลกโปกฮาตอนคือความตลกของเรื่องเนี้ย มันไม่ได้มาจากการแบบเล่นมุกแบบแฮ่แฮ่หรืออะไรแบบนี้นึกออกมันมาจากความเครียดสะสมของตัวพระเอกนึกออกปะแล้วก็เลยแสดงออกมาด้วย <laughs> ด้วยความ ด้วยท่าทางท่าทีที่มันดูหลุดนึกออกปะด้วยความที่พระเอกมันเป็นคนที่ควบคุม อารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับผมโอเค ข้อ4นะครับผมก็คือนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้นะครับผมทำหน้าที่ได้อย่างดีมากนะครับผมเพราะฉะนั้น หมดกังวลไปได้เลยครับเรื่องของการแสดงนะครับยิ่งตัวพระเอกเนี่ยผมชอบชิบหายเลยแม่งแสดงดีจริงเว้ย ข้อ5นะครับก็คือใครชอบหนังสืบสวนสอบสวนเนี่ยจงมาดูนะครับมีความมิส t ต r รี่หน่อยๆไม่หน่อยแหละจงมาดู แล้วก็มา หาคำตอบไปด้วยตัวเองนะครับว่าสรุปแล้วมันเป็นมนุษย์หมาป่าจริงหรือเปล่านะครับผมมันอาจจะเป็นแบบมีความแฟนตาซีไปเลยก็ได้นะหรืออะไรก็ได้นะหรืออะไรแบบนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะต้อง ทุกคนต้องมาหาดูกันเอาเองนะครับผม อย่างที่บอกข้อ5คือใครชอบหนังมิส t ต r รี่หนังสืบสวนสอบสวนนะจงมาดูเพราะว่าเรื่องนี้แม่งสนุกชิบหายเลยฮะสนุกมากนะฮะอาจจะไม่ได้โทนเข้มข้นดราม่าดูเดือดเลือดพล่านยิงกันชิบหายไม่วอดหรือว่ามีความโหดดิบเถื่อนอะไรมากความจริงความโหดมันก็มีอะนึกออกปะมันก็มีอยู่มันก็มีเยอะพอสมควรแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ โซนเขาเรียกไม่ได้โทนของหนังมันไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไรมากนะครับผมโอเคแล้วก็ ไปรีวิวกัน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของ character ตัวพระเอกนะครับผมพระเอกเนี่ยเป็นเด็กมีปมเพราะว่าแม่เนี่ยทิ้งไปตั้งแต่เด็กนึกออกปะก็เลยเหมือนเป็นเด็กมีปมรู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบคิดว่าตัวเองเหมือนไม่มีอะไรดีนึกออกปะถึงแม้จะโตแล้วมีลูกแล้วแต่ว่า ไอความรู้สึกของการไม่มีอะไรดีอ่ะนึกออกปะความรู้สึกว่าตัวเองห่วยแตกความไม่มั่นใจในตัวเองความ ที่เป็นคนคุมอารมณ์ได้ไม่อยู่เพราะว่าเคยมีปัญหาคือพระเอกเป็นคนติดแอลกอฮอล์เหมือนกันนะครับผมเป็นคนติดแอลกอฮอล์จนต้องเหมือนแบบไปบำบัดหรืออะไรแบบนี้เลยนะนึกออกปะแล้วก็ ด้วยความที่อะไรอะไรหลาย ๆ อย่างที่เนี่ย ที่ผมพูดไปแก มันทำให้พระเอกมันเป็นคนที่ ทุกครั้งที่มันเมาหรือว่ามันระบายผ่านเหล้าอ่ะมันจะแบบระบายออกมาหมดเลยว่าพระเอกแบบเป็นคนแบบไม่มีอะไรดีเลยแบบ ไม่สามารถทำให้พ่อภูมิใจได้แบบบาบาบานึกออกปะคือมันเป็นเด็กมีปมนะครับผมพระเอกมันเป็นเด็กมีปมที่เหมือนพยายามพิสูจน์ตัวเองอะว่าแบบเอ้ยมันกูก็ทำได้นะเว้ยกูก็เจ๋งนะเว้ยกู ก็สามารถดูแลตัวเองได้นะกูก็เป็นคน ที่เก่งเหมือนกันหรืออะไรแบบนี้นึกออกว่ามันมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะครับผมในตัวพระเอกนะครับ แม้แต่ลูกสาวพระเอกอะแม่งยังมองออกเลยว่าพระเอกเป็นคนยังไงนึกออกปะพระเอกมันเป็น แบบนั้นนะเป็นคนที่แบบอยากได้ความสำเร็จอยากได้ ประวัติศาสตร์อยากให้ตัวเองมันมีดีบ้างหรืออะไรบ้างนะครับผม ตอนโตมันเก็บไว้อยู่แล้วแหละนึกออกปะแต่พอ <laughs> ตอนเมานี้แม่งคือแบบ คือมันจะแบบมันระบายหมดเลยอะ <laughs> นึกออกปะแล้วเรื่องเนี้ยพระเอกมันเป็นคือผมแม่งเห็นใจพระเอกมากเลยคือแม่งเหมือนถูกเรื่องราวต่างๆในชีวิตรุมเร้าอะเรื่องงานเรื่องของการที่แบบต้องตามหา werewolf ว่าแม่งมีจริงเปล่าวะไอ้เชี่ยหรืออะไรแบบนี้นึกออกปะ หรือว่าเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรวะเรื่องของลูกสาวที่แบบ ทะเลาะ กับพ่อหรือทะเลาะกับตัวเองอะว่าแบบ พ่อเนี่ยไม่มีอะไรดีพ่อแบบบาบาบาพ่อแบบไม่รักหนูพ่อไม่เคยสนใจหรืออะไรแบบนี้นึกออกปะหรือว่า เขาต้องมานั่งกังวลเรื่องของพ่อตัวเองอีกว่าแบบเฮ้ย ทำไมพ่อไม่ไปหาหมอสักทีเนี่ยพ่อป่วยอยู่นะหรืออยู่นะนึกออกปะ พ่อก็เหมือนคิดว่าตัวเองแบบไหวอยู่อะนึกออกปะเพราะว่าพ่อน่าจะเป็นเหมือนแบบตำรวจมือดีน้ำดีที่เคยปกป้องเมืองได้ตอนมีเขาเรียกว่ามีคนมาปล้นแบงค์หรืออะไรแบบนั้นเลยนะครับผมก็คือเป็นแบบสายเก๋าอะนึกว่าเคยเก๋ามาแดกเคยเก๋ามาในอดีตแต่ว่าตอนนี้คือเก่าแล้วนะครับผมอะไรประมาณนั้นนั่นก็คือปู่หรือว่าตัวพ่อของพระเอกนะครับผมเนี่ยมันเหมือน <laughs> แม่งเหมือนถูก เรื่องราวต่างๆในชีวิตถูกเป็นเหมือนเป็นช่วงมรสุมชีวิตไอ้เชี่ยถูกนู่นนี่นั่นแม่ง ลุมสกรรมมั่วตัวหมดเลยแล้วพระเอกมันจะมีความ เป็นความเครียดสะสมอ่ะแล้วเวลาเครียดมันพอมันเครียดมันจะมีการแสดงออก ที่มันแบบแปลกๆเนอะ <laughs> ไปต่อยกับเพื่อนบ้างละไปนู่นนี่นั่นบ้างละไอ้เหี้ยมั่วตัวมากเลยเนอะครับมีการแบบไปกินเขาเรียกว่าน้ำยาล้างห้องน้ำบ้างละเหี้ยแบบอะไรวะเนี่ยแต่ว่ามันก็สมเหตุสมผลนะครับแล้วยิ่งเอามาผนวกรวมกับ การตัดต่อการใช้สกอร์ของเรื่องนี้แม่งไอ้หนังเรื่องนี้แม่งเท่มากหนังเรื่องนี้แม่งสไตล์การเล่าเรื่องแม่งคือเก๋สัตว์เลยนะครับผมเก๋มากๆนะผมรู้สึกชอบมากๆ ในด้านของการเล่าเรื่องในเรื่องของเสน่ห์ในตัวของหนังเนี่ยเรื่องนี้แม่ง เนื้อเรื่องไม่จำเป็นต้องแบบเทพที่อะไรกันก็ได้เลยนะเว้ยหนังอะเนอะว่าแต่ว่าเนี่ยพอมันมีเสน่ห์เนี่ยมันแบบโอ้ มันจะได้ใจผมไปมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเรื่องนี้มันดีมากเลยชอบพี่เป่งเลยนะฮะผมตลกด้วยบางตอนตลกก็ตลกบางตอนจะน่ากลัวก็น่ากลัวเลยนะครับตอนที่ werewolf โผล่มาเนี่ยแม่งแบบโอ้โหเชี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะ เอาตรง อยากให้ประเทศไทยแม่งมีเหมือนกันนะหนัง werewolf เนี่ย หนัง werewolf เนี่ยเป็นค่อนข้างหายากเหมือนกันนะในแม้แต่ในฮอลลีวูดอ่ะ ผมหมายถึงที่มันดีๆนะมันก็ค่อนข้างหายากอยู่เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรเพิ่มเข้าไปใน list ของหนัง werewolf ที่เจ๋งเลยอ่ะเพราะ แม่งโดดเด่นมากสำหรับเรื่องนี้แม่งแบบโคตรโดดเด่นเลยสำหรับผมอะเนอะปะ การตัดต่อ เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน แปลกใหม่มากแต่ว่าอย่างที่บอกมันมีการบิดเล่าในด้านของให้ไปในทางของดราม่ามากขึ้นมันก็ มีความเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นมีความ แปลกใหม่มากขึ้นนะครับผมสำหรับผมเรื่องนี้ผมชอบมากเพราะฉะนั้นผมขอให้คะแนนเรื่องนี้อยู่ที่9คะแนนครับผมเย้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าถูกใจแน่ๆกดติดตามไว้นะครับขอโทษที่ สัญญาว่าจะมาก็หายมาก็หายนะครับผมแต่ว่า ติดฝึกกีตาร์ <laughs> ติดฝึกกีตาร์แล้วตอนนี้ก็มาเรียนออนไลน์แล้วด้วยนะครับผมเปิดเรียนออนไลน์แล้ว โคตรเกลียดเรียนออนไลน์เลยแม่งชิบหายเฮ้ยมัน ไม่ได้ มันไม่ดีอ่ะทุกคนว่าเรียนออนไลน์แม่งหัวดอมากเลยขอบ่นหน่อยเถอะเอาเป็นว่าสวัสดีวันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ